สวัสดีครับทุกทุกคนผ่านมาครึ่งเดือนแรกของมกราปี2021กันไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างส่วนผมรู้สึกว่ามันนานมากจริงๆอย่างไรก็ตามแม้ความรู้สึกจะดูเหมือนยาวนานสักหน่อยแต่ข่าวสารในวงการเกมและอ e ีสปอร์ตก็ยังคงมีอะไรที่น่าสนใจให้เราติดตามอยู่เสมอซึ่งมาในต้นสัปดาห์นี้เองขอ,อนิยามให้เลยว่าเป็นสตรีมเมอร์นิวครับเพราะ3มข่าวที่เราจะเล่าต่อไปล้วนแล้วแต่เกี่ยวกับสตรีมเมอร์ทั้งสิ้นเลยละครับไม่ว่าจะเป็นข่าวแรกของเราที่ได้เชฟสุดโหดอย่างกอร์ดอนแรมซี่ที่จู่ๆก็ไปโผล่ใน ที่เล่นเกมทําอาหารซะอย่างนั้นเล่นเอาตึงกันไปเลยหรืออย่างข่าวต่อมาก็เป็นสตรีมเมอร์ที่ชอบทําอะไรพิเรนพิเรน,เรนโดยตั้งกฎว่าแพ้1เกมพันเทป1ทีรวมถึงเรื่องราวอบอุ่นใจของสตรีมเมอร์หน้าใหม่เหมาะกับใครที่ต้องการกาลังใจเพราะเพิ่งเริ่มสตรีมได้ไม่นานครับทั้งหมดดีจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่ากับแอดเว์ของทางแบคคอรอีสปอร์ตครับสาหรับใครที่กําลังมองหาตัวช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมอยู่ ตอนนี้พวกเราก็ได้นำแบรนด์ชั้นนำอย่าง G Fuel ทั้งแบบซองและแบบ Energy Crystal รวมถึงหมักฝรั่งจาก b บ a r Racer อย่าง r e s p o n by f i e มาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันซึ่งหมันไม่ได้มีแค่รสชาติที่ดีเท่านั้นแต่หมันยังมีการช่วยเพิ่มโฟกัสสมาธิและประสิทธิภาพในการประมวลข้อมูลต่างๆได้ด้วยและนอกจากจะสามารถใช้ในการเล่นเกมได้แล้วยังสามารถใช้ในการทำงานหรือว่าการเรียนได้อีกด้วยถ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งสินค้าของ G Fuel แบบกระปุกหรือ r e s p o n แบบเป็นแพ็ค ก็สามารถสั่งแบบพรีออเดอร์กับทางเราได้เช่นกันซึ่งมันจะมีราคาที่คุ้มค่ากว่าการซื้อแยกมากๆครับแน่นอนทั้งหมดนี้เป็นของแท้นำเข้าจากอเมริกาการันตีได้โดยทางแบลคฮอว์ดอีสปอร์ต e ใครสายเกมเมอร์อ e ีสปอร์ตต้องลองมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่าซึ่งก็เป็นข่าวที่เราไฮไลท์กันไว้นั่นก็คือเรื่องราวของกอร์ดอนแรมซี่สุดยอดโค้ชเชฟผู้ที่ขึ้นชื่อว่าดุเดือดเข้มขน้นและโหดหินสุดๆในฐานะของผู้ทำอาหารหากใครที่ไม่รู้จักเขานานเขาคือเชฟทีี่่่่่ขขึ้นนนชืออวาเกกงงทสุดคนนโล และร้านอาหารของเขาก็ได้รับมิชลินดาวได้ด้วยแต่สิ่งที่ทําให้เขาโดดเด่นขึ้นมาและเป็นที่พูดถึงไปในระดับแมสที่ทุกคนต้องรู้จักนั้นก็เป็นเพราะว่าเขาเองเคยไปออกรายการด้านการทาอาหารอยู่หลายครั้งหรือไม่ก็รายการของเขาเองตั้งแต่ Hell Kitchen, Master Chef รวมไปถึง Ramsy Kitchen n i g h t m a r e ซึ่งโดยบุค,คลิกของเขาที่อย่างที่กล่าวไปข้างตน้นทําให้เป็นคาแรคเตอร์ที่คนจดจําได้และผู้คนก็ดันชื่นชอบซะด้วยเนี่ยสิซึ่งกอร์ดอนเชฟสุดเนี้ยบคนนี้นี่แหละที่ไม่รู้ว่านึกอะไรอยู่จู่ๆเขาก็ไปปรากฏตัวในช่งองแช วีทูเบอร์ชื่อดังนั่นก็คือวัสสันเอมิเลียหนึ่งในยูทูเบอร์ในสังกัดของโฮโลไลฟ์โดยสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ว่าวีทูเบอร์คืออะไรเราแบบคร่าวๆนั้นก็คือการนําตัวละครที่เป็นตัวการ์ตูนหรือแอนิเมะเข้ามาสวมบทบาทโดยคนจริงๆให้มาแคสเกมหรือพูดคุยกับผู้ชมได้ซึ่งบริษัทที่ประสบความสําเร็จในการทํา v t u b e r นั้นก็คือ Holo Life ซึ่งได้สร้าง v t u b e r มาแล้วหลายเจเนอเรชันและวัสสันเอมิเลียเองก็เป็นหนึ่งในเจนแรกๆของ v t u b e r ที่พูดเป็นภาษาอังกฤษซึ่ง นี่่ปุโดยในจีนนั้นได้รับความนิยมที่สูงมากเลยล่ะครับทีนี้กลับมาที่เรื่องของเราวัตสันเอมิเลียมีช่องผู้ติดตามมากกว่า9000แสนคนโดยเมื่อไม่ไก,กี่วันก่อนวัตสันเอมิเลียที่มีช่องยอดผู้ติดตามกว่า90,00แสนคนนั้นได้ทําการสตรีมบน u t u b e ตามปกติของเธอซึ่งวันอื่นๆเธอก็มาจะเล่นเกมสอบสวนตามคาแรคเตอร์หรือแนวอื่นๆแต่มาวันที่5มการาคม2021ที่ผ่านมาซึ่งมาใกล้กับวันเกิดของเธอแล้วเธอจึงออกมาทําเค้กวันเกิดให้ตัวเองซึ่งนั่นเองที่ทำให้เอมิเลียได้เล่นเกมคุกก โดยในตอนแรกน,นั้นเธอก็เล่นของเธอตาปกติไปเรื่อยๆจนกระทั่งจูจ่ๆก็ได้มีแชทที่เป็นการโดนเนขึ้นมาและเป็นชื่อของเชฟสุดเทียบอย่างกอร์ดอนแรมซี่ที่เข้ามาดูไลฟ์ของเธอณนะขนานั้นซึ่งเล่นทำเอาช่องแชทของเธอตกใจที่เชฟตัวจริงมาดูเองเลยทีเดียวแถมไม่ได้มาดูแป๊บๆหายนะครับดูอยู่สักพักใหญ่ๆแถมโดนเงินให้อีกหลายครั้งรวมกันมากกว่าเกือบ,บ,บ100ดอลลาร์เลยทีเดียวละครับเรียกได้ว่างานนี้แม่หนูเอมิเลียของเราถึงกับแอบตึงๆไปเลยละครับอย่างที่เราเห็นว่าเชฟสุดโหดของเราน,านั้นมีการโดน เนรเงินอยู่หลายต่อหลายครั้งแถมยังคอมเมนต์ที่เรียกเสียงฮารวมถึงความสนใจจากแฟนคลับของเอมิเลียได้เป็นอย่างดีซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าเพราะไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกตามหลังแต่เมื่อได้ลองไปคนดูในระบบซูเปอร์แชทนั้นก็พบว่าช่อง YouTube ที่มีติ๊กถูกด้านหลังเวลาส่งซูเปอร์แชทเองจะไม่มีสัญลักษณ์นั้นด้วยทําให้โอกาสที่จะเป็นช่องของกอร์ดอนแรมซี่ตัวจริงมีโอกาสถึง90%เลยทีเดียวครับจากการตรวจสอบของทางเราซึ่งเรื่องราวนี้เองได้ไปที่พูดถึง ก็มีคนที่เข้ามาแชร์กันเยอะมากปัจจุบันก็เกินกว่า5,000แชร์ไปแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกปรากฏาก,การณ์ที่น่าสนใจมากเลยล่ะครับและเป็นสีสันที่ทําให้รู้ว่าตอนนี้โลกของเราตอบรับกับ v ีทูเบอร์ที่มากขึ้นเพราะแม้แต่ลุงกอดอนยังมาแอบดูดูกันเลยล่ะครับเอาละ่ะจบเรื่องของสตรีมเมอร์ตัวใหญ่กันไปแล้วเรามาต่อกับที่สตรีมเมอร์รายย่อยกันบ้างซึ่งเรื่องความพิสดารห,หรือไอเดียแปลกแหวกแนวนั้นทางเราต้องขอยกให้กับสตรีมเมอร์จากประเทศญี่ปุ่นที่มักจะทําอะไราให้ชาวโลกได้ึึลลงงงงงออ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 ้ปปนนนนีีียยยยััวว่่่่าาากูเเเเเสมลครรรรบโดื็ขต er ญิช ี่่ปุนที่มีชื่อภาษาญี่ปุ่นยังไงไม่รู้แต่แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า p o t a t ตอิตซึ่งเธอคนนี้เปิดช่องอยู่บน YouTube เช่นเดียวกันและมียอดผูดด้ติดตามอยู่ที่หมื่นตน้ตนๆซึ่งปกติแล้วคอนเทนต์ที่เธอทําออกมานั้นก็มักจะเป็นการเล่นเกมโคเวอร์เพลงหรือไลฟ์สไตล์ต่างๆซึ่งดูเหมือนว่าเกมที่เธอเล่นแล้วจะติดใจที่สุดนันก็คือเกม Battle r รอย l ชื่อดังอย่าง AP e x l e g e n d s ซึ่งตอนปกติเธอก็แค่เล่นท,ทั่วไปเท่านั้นล่ะครับแต่ทว่าเมื่อวันที่2มกร,ราคม2021ที่ผ่านมาทางสตรีมเมอร พร้อมกับมีการบอกเงื่อนไขใหม่สร้างความเร้าใจกันหน่อยโดยการที่เธอได้เขียนชื่อการสตรีมครั้งนั้นว่าตาย1ครั้งจะใช้เทปกาวพันหน้าของเธอ1ทีซึ่งสิ่งนี้เองก็สร้างความสนใจและสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมหรือขาจอที่ผ่านมาเห็นได้เป็นอย่างดีและอยากรู้ว่าเธอจะทําจริงหรือไม่ซึ่งผลน,นั้นบอกเลยว่ายับครับจะเป็นอย่างไรไปดูความฮาและไม่ห่วงจองเธอกันเลยดีกว่าครับ ん言えないですよね。今回のチャンピオンです。笑えない。 なくなる感じ、なんかないよ、本当に。あ、なんかついた。 อย่างที่เราเห็นกันไปตลอดการสตรีมกว่า3ชั่วโมงของเธอนั้นอุดมไปด้วยเทปเก่าที่เพิ่มขึ้นตามรายชั่วโมงไม่มีผิดจนกระทั่งจบสตรีมลงซึ่งช่องแชทของเธอนั้นก็ไหลไปเร็วมากและเป็นการสร้างความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่ฮาสุดๆโดยผลจากการที่เธอทําแบบนี้ได้ส่งผลทําให้ช่องของเธออ้างอิงจากในโซเชียลเบรดนั้นเติบโตภายในวันเดียวมากถึง8000กว่าซับและนั่นก็แปลว่าในตอนแรกช่องของเธอมียอดซับเริ่มต้นแค่2 0 0 0กว่าเท่านั้นแต่ภายในวันเดียวกลับพุ่งขึ้นแตะหมื่นได้เพราะคอนเทนต์สุดแววกแน,นีของเธ นั่นเองครับนับเป็นอีกวิธีที่สร้างตัวตนและการรับรู้ได้เป็นอย่างดีเลยละครับใครอยากไปสตรีมเมอร์ก็อาจจะลองหาวิธีอะไรแบบนี้มาลองทํากันดูได้นะครับแต่อย่าให้ต้องบาดเจ็บหรือเล่นพิเรนเกินไปก็พอนะ <c oughs> มาถึงเรื่องราวสุดท้ายของทางแอดโบกันแล้ว <c oughs> ซึ่งหลังจากที่เราเริ่มจากสตรีมเมอร์ใหญ่ๆรับเกือบล้านมาถึงสตรีมเมอร์ผู้ติดตามรับการๆกันแล้วงานนี้เรามาถึงระดับที่ว่าไม่มีคนติดตามมาก่อนเลยแม้แต่คนเดียว <c oughs> ซึ่งจัดว่าเป็นเรื่องราวที่น่าอบอุ่นใจไม่น้อยของชุมชนสตรีมเมอร์เลยละคร่านี้มหหใ อย่างนิกซีแคลลี่ซึ่งเขาเองนั้นคือสตรีมเมอร์หน้าใหม่แก่กล่องที่อยากจ,จะเข้ามาอยู่ในวงการสตรีมเมอร์ด้วยเช่นกันซึ่งอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าการจะเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนดูได้น,นั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายไดนักยิ่งสำหรับสตรีมเมอร์หน้าใหม่ๆด้วยแล้วการมีคนดูบางทีแค่หลักสิบอาจจะต้องใช้เวลาที่นานมากๆกว่าจะสามารถทําได้และแค่นั้นก็น่าดีใจมากๆแล้วซึ่งทางด้าของนิกเองก็ได้เดินสตรีมเมื่อวันที่16มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกแน่นอนครับว่าเมื่อเขาเปิดสตรีมมมมาาโดดยไไไ่่้ีแแบบแผนนออะรรกหื ไม่มีอะไรที่ดึงดูดให้คนอยากเข้ามาดูนั้นก็ยอมเป็นธรรมดาที่จะไม่มีผู้ชมคนไหนเข้ามาสนใจช่องของเขาแม้แต่น้อยนิกได้แต่พูดกับตัวเองตลอด40วานาทีที่ผ่านมาและไม่มีใครเหลียวแลแม้แต่น้อยว่าจะแวะเข้ามาดูช่องของเขาและเขาก็ตั้งตารอคอยอย่างใจจดใจจ่อเผื่อว่าจะมีใครสักคนที่เข้ามาคุยกับเขาบ้างจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านมาจน47นาทีก็ได้มีผู้ชมคนหนึ่งเข้ามาในช่องแชทของเขา,น,านั่นเป็นสิ่งที่นิกรอมาตลอดและเขาก็ดีใจมากๆจนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ที่มีคนเข้ามาให้ความสนใจ I have my first viewer. Hi. have my first viewer. Um wow, this is this is amazing. Hi, uh a, a, a Vogue CEO. Um it's uh, I'm genuinely uh, honored to have you in my stream. You're uh, my first viewer that I've had. Uh, I've been streaming for 48 minutes, um, and you know it was starting to look a little uh, a little bleak. But I mean, you just you just made my day. I've been, I I'm I'm so glad to have you here. Uh, I'm gonna I feel like I'm gonna cry, man. Like. I have another one too. Welcome to the stream guys. Um, I'm uh, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Uh, I'm, I'm just uh, I'm so glad that you know I, I waited as long as I did for this. โดยหลังจากน,านั้นผู้ชมคนดังกล่าวก็ได้มีการไปโพสต์เรื่องราวของนิกลงบน reddit โดยเขียนว่าสตรีมเมอร์คนหนึ่งร้องไห้เพราะว่าได้รับวิวได้จากเขาและเพื่อนทางเจ้าของกระทู้ได้กล่าวเสริมว่าตอนแรกพวกเขาแค่หาอะไรดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาสรุปที่ชื่อสตรีมของนิกที่บอกว่าอยากช่วยเหลือมนุษยชาติซึ่งพอเห็นแบบน,นั้นเขาก็เลยเข้าไปดูและเห็นว่านิกดีใจอย่างมากและบอกว่าที่เขาสตรีมเพราะอยากจะช่วยเหลือผู้ชมของเขาจากประสบการณ์และความคิดของนิกตอนแรกผู้ชมคนดังกล่าวก็คิดว่านิกจะแค่พูดเล่นๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนิกทั้งงจริ และจริงจจกับการช่วยเหลือพวกเขามากๆดังนั้นเขาจึงอยากจะช่วยเหลือนิกกลับบ้างโดยการทําให้เขาเป็นที่รู้จักขึ้นมานั่นเองซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ได้รับกระแสะตอบรับที่ดีมากๆและมีหลายๆคนเข้ามาร่วมให้กําลังใจนิกจนกระทูเรดดิตดังกล่าวได้รับการอัปโหลดไปมากกว่า18,700ครั้งด้วยกันและก็มีหลายคนเช่นกันที่ต่างมาเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองก็เริ่มสตรีมและกว่าจะมีคนดูได้นั้นมันช่างยากเย็นเหลือเกินและเป็นกําลังใจให้นิก ทำมันต่อไปเรื่อยๆทางได้ของนิกเองก็ได้เข้าไปตอบในกระทู้ดังกล่าวได้ว่าขอบคุณมากๆเลยจะพิสูจน์เหเห็นต่อไปว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เพียงแค่คนเดียวก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างแน่นอนโดยหลังจากนั้นช่องของนิกก็มีคนเข้ามาติดตามมากกว่า8,600คนภายในวันเดียวและต่อไปนี้นิกเองก็จะไม่ต้องเดียวดายและได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆแบบที่เขาต้องการแล้วนั่นเองเรียกได้ว่าวันนี้ค่าของเรามีครบทุกรสชาติเลยละครับซึ่งหากใครที่เป็นสตรีมเมอร์หน้าใหมแแ่แล้วกำลังท้อ,อ,อจจแท้แล การใจที่ดีหรือเรื่องราวของสตรีมเมอร์ญี่ปุ่นก็อาจจะเป็นวิธีการที่น่าสนใจลองออาไปปร,รับใช้กันดูนะครับทางแบงค์ข่าอีสปอร์ตเป็นกาลังใจให้ทุกคนนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของทางเราหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe และที่สําคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปดีๆคอนเทนต์โดนแบบนี้ก่อนใครนะครับ